คำค้นหาเกี่ยวกับ Luna นะครับ โดยเฉพาะ Luna สองจุดศูนย์ เนี่ย มีการค้นหาใน Google เยอะมากๆเลย ฉะนั้นรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้าง และใครติดดอยอยู่นะครับ รวมถึงใครลงทุนในเหรียญ Luna ต้อง ลอง ดูในคลิปนี้ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วย
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูลไปด้วยกันกับช่องคอยนิมูลนะครับ สิ่งที่น่าสนใจในวันนี้ก็คือว่ามีคนสนใจในการลงทุนเกี่ยวกับเหรียญ Luna และ Terra ค่อนข้างเยอะเลย หรือเครือข่าย Terra นะ เนื่องจากว่าคำค้นหาเนี่ยไม่ได้เจอมานานแล้วนะครับ นับตั้งแต่ปลายปีที่แล้วคือ SHIBA INU ใช่ไหม ตอนนั้นติดเทรนอันดับหนึ่งเลยนะครับ ในการค้นหาเกี่ยวกับการลงทุนเหรียญนี้ ฉะนั้น ประมาณหกหรือเจ็ดเดือนแล้วนะครับ เราไม่ได้เห็นปรากฏการณ์ในการให้คนนะให้ความสนใจในใน Luna มากเท่านี้เลย ดังนั้นตอนนี้คนสนใจนะครับคำว่า Luna สองจุดศูนย์ ค่อนข้างมากนะครับ เราก็อยากจะรู้ว่า Luna สองจุดศูนย์ เนี่ยมันจะมีผลต่อราคาเหรียญที่เป็น Luna Classic ที่เขาถืออยู่หรือเปล่านะครับ แล้วก็มีแนวโน้มเป็นยังไง แล้วคนที่ต้องการเกียรติน่าสนใจนะครับคำค้นหาใน Google Search ตรงนี้นะครับ ก็คือว่าค้นหาคำว่า Luna สองจุดศูนย์ ค่อนข้างมากเนาะ เพราะว่ามันมีผลเนาะต่อการลงทุนกับการเก็งกำไรว่าแนวหรือทิศทางการลงทุนและการเก็งกำไรเป็นยังไงใช่ไหมครับ ดังนั้นคนก็เลยค้นหานะครับ เพียงแต่ไอตอนช่วงการล่มสลายของของ ยู เอส ที อ่ะหรือการหลุดเพกนะครับในสัปดาห์แรกเนี่ยมีการค้นหาอยู่แค่ แปด รายการเท่านั้น แต่พอหลังจากสัปดาห์หนึ่งไปมี Luna Classic เกิดขึ้นมาหรือ Luna เหรียญมีมนะครับ ก็ทำให้มีคนสนใจในการ search ดูใน Google Search เนี่ยประมาณ หนึ่งร้อย รายการนะครับ และพอผ่านระยะเวลาไป สอง อาทิตย์นะครับ มี Luna สองจุดศูนย์ ไปคนเริ่มสนใจน้อยลงอยู่ที่ แปดสิบเก้า รายการแล้วก็เห็นนะว่ากระแสเริ่มตกนะครับ เพราะว่า เหรียญมันไม่พุ่งด้วยนะครับ มันพุ่งน้อยเกินไป มันไม่เหมือนกับตอนที่จากศูนย์ หก ตัวนะครับ เหลือ สาม ตัวนะนะครับงั้นคนสนใจโดยเฉลี่ยก็มากที่สุดคือ หนึ่งร้อย รายการนะครับ แล้วในโซนประเทศต่างๆ มีประเทศอะไรบ้างที่สนใจใน Luna หรือ Terra ตอนนี้นะครับ แล้วค้นหา Luna สองจุดศูนย์ สูงที่สุดนะครับ ในหมู่ผู้ใช้ Google Search นั่นเอง หนึ่งคือฟินแลนด์นะครับ ประมาณ ร้อย นะครับ รองลงมาคือสเปนประมาณ เจ็ดสิบหก นะครับ อันนี้คืออัตราเทียบของคะแนนนะ เนเธอร์แลนด์ประมาณ เจ็ดสิบสอง สิงคโปร์ หกสิบแปด โรมาเนีย หกสิบสี่ นะครับ อิตาลี หกสิบเอ็ด เยอรมัน ห้าสิบสอง โปแลนด์ และสวิตเซอร์แลนด์ ทั้ง สี่สิบสาม แห่งและออสเตรเลีย สามสิบเจ็ด แห่งนะครับ ข้อมูลนี้บอกว่าอะไรนะครับ หมายถึงว่าคนที่มีกำลังในการลงทุนเนี่ยอยู่ที่ยุโรปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ฉะนั้นเราเห็นเลยว่า ถ้าคริปโตเนี่ยมันมีกระแสอะไรที่ดีเนี่ย นะครับ คนก็อยากที่จะเอาชนะเงินเฟ้อนะครับ ยุโรปตอนนี้เงินเฟ้อเยอะนะครับ เนื่องจากสงครามด้วย เห็นไหมครับว่าเงินเฟ้อเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ แล้วก็ทำให้คนสนใจในคริปโต เพราะว่ามันไม่มีทางออกอื่นแล้ว นอกจากลงทุนใน Luna คุณไปเหรียญอื่นสินะครับ เหรียญอื่นหยุดนิ่ง แล้วก็เหมือนกับเป็นซอมบี้ไปเลยนะครับ กว่าประมาณ สอง อาทิตย์แล้วนะครับ ตั้งแต่การล่มสลายของ Luna หรือ Terra นะครับ การหลุด peg ไป ดังนั้น ข้อมูลนี้น่าสนใจป่ะนะครับ ที่ Luna เนี่ยแย่งความสนใจของ SHIBA INU ไปได้ นะครับ ซึ่ง SHIBA INU ตอนแรกจะเจาะเข้าใน โซนของยุโรปแล้วนะ แต่เจาะไม่ได้นะครับ SHIBA INU ไปดังในอเมริกา ไปดังในแคนาดา ไปดังในเอเชียแทนนะครับ แต่เสียดายเจาะในยุโรปไม่ได้ ซึ่ง ฐานของผู้ใช้นะครับ และผู้ซื้อในยุโรป เขาชอบคริปโตนะครับ แล้วก็มีการซื้ออย่างบ้าคลั่ง และมีกำลังเงินค่อนข้างสูงด้วยนะครับ เนื่องจากค่าเงินของ ของของยูโรเองด้วยนะครับ ถ้าเกิด เหรียญไหนครองใจ ใน อี ยู ได้นะครับ ก็น่าสนใจนะ ว่า เขาจะใช้เหรียญตรงนั้นเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนนั่นเอง เห็นไหมครับว่า Do Kwon นะครับ ก็พยายามที่จะพัฒนา Luna สองจุดศูนย์ มาตอนนี้นะครับ ก็ได้ list เข้ากระดานบิต บิตทัวร์ไปที่เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เนาะเพราะที่สิงคโปร์นะครับ ส่วนกระดานอื่นๆเรายังไม่รู้นะครับ ต้องรอทางกระดานอื่นๆเขาประกาศกันอีกทีนะครับ ว่าเป็นไง ตอนนี้มีแล้วล่ะนะครับ ดูใน เว็บไซต์ของ Terra นะครับ หรือ Twitter ของ Terra นะ นะครับ องค์กร Terra ก็จะรู้ละนะครับ ถือว่าหัวข้อนี้คือ Rebirth of Terra Network เลยนะครับ การกลับมาของ ของ Luna หรือ Terra นะครับ ว่ามันจะกลับมาได้ขนาดไหนนะครับ แล้วมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่นะครับงั้นเราก็ต้องดูตรงนี้ด้วยกันนะครับ เราก็นั่งลุ้นนะครับว่า Luna ทำความสำเร็จนะครับ ที่ชิบะไม่สามารถก้าวข้ามได้ผ่าน Google เลยทีเดียว ฉะนั้นวันนี้สรุปไว้เป็นหัวข้อสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีหลายช่องทางนะครับ และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community และ วันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เรามีกลุ่ม Cryptocurrency Community เรามีกลุ่ม Luna ทักมาที่เพจ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ และเรามีสปอนเซอร์หนึ่งตัวนะครับ ชื่อ เอ็ม ซี Miner Service เป็นการบริการเกี่ยวกับการซื้อเครื่องขุด แล้วก็ฝากขุดได้หมดเลยนะครับ เขามีเหมืองด้วยเนาะ เอาล่ะ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ทักมาที่เพจละกันถ้าสนใจเครื่องขุดนะ สำหรับวันนี้นะครับ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Terra หรือ Luna จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่องคอยนิมูนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
Yeah, he's been playing around the birdcage.
Yeah.
Yeah, pipe to the ground.
Okay, and just measure how long
No, the diameter.
the diameter.
How round it is.
All right, okay, I'll do that now.
Thanks, I'll wait.
All right.
Thanks.